อยู่ที่กุดหว้ากาฬสินธุ์เนาะ
อำเภอกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กุชินารายณ์
จุดละครับจุดละครับ ให้ไหลของงานครับมื้อนี้ ตะไลยักษ์สิบล้าน จุดละครับลุ้นกันนะครับเด้อ
ชมดูนะครับ
เอาจุดละครับจุดละครับยางใหญ่ครับยางใหญ่
บ้านกุดว่า ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ดูครับพี่น้อง
โอ้ใหญ่มากเลยครับ มาลุ้นกันนะครับเด้อ โอ้ขึ้นอย่างสวยงามครับ ตรงดิ่งเลย โอ้ย ตรงดิ่งเลยครับ โอ้ยังบอลหมดอยู่พุ่น หล่นว่าลมมันสีกลางบ่ ตรงดิ่งเลยครับพุ่น ดูลุ่นเบื้องลมมั้งโอ้กลางอย่างสวยงามครับ ยอดเลย โอ้ฝีมือครับ เป็นหนึ่งเดียวครับ ที่กุดหว้าครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นบั้งไฟตะไลยักษ์สิบล้านนะครับเนาะเพิ่นจัดขึ้นทุกปีครับ ขีปนาวุธเมืองไทย บั้งไฟสิบล้านครับ สมแล้วครับกับการรอคอยนะครับเนาะ ในบั้งไฟใหญ่ของกุดหว้าเพิ่น เบิ่งน้ำกันนะครับเพิ่นสิลงอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับนี่ ตรงใกล้ๆนี่ครับนี่ โอ้อย่างสวยงาม ลมเพิ่นกลางยังสวยงามครับผมลงค่อยๆลงเลย สมแล้วครับนะครับ บั้งไฟตะไลยักษ์นะครับสิบล้าน สมกับคำล่ำลืออีหลีครับ อยู่กุดหว้าครับมื้อนี้ หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่เฮ็ดบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุด นะครับ เป็นตะไลยักษ์สิบล้าน เป็นไฮไลท์ของมื้อนี้นะครับเนาะ มีอยู่สองบั้งครับเพิ่นจุด